ดูดวงชาวราศีสิงห์ ปิดตาไม่รับรู้ดวงหนึ่งในล้านรวยทันที อำนาจบุญบารมีวาสนา ท่านเคยเจอหรือไม่ครับ ถ้าเคยเจอคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ เรื่องราวต่างๆไม่จำเป็นต้องรับรู้กลับรวยนะ ครับผมเรื่องราวต่างๆท่านไปยุ่งไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเนี่ยจนนะครับ ไม่ใช่เรื่องของเรานะ ไม่ได้ทำให้ท่านรวยขึ้นมานะ ไปช่วยเขาเนี่ย ครับเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆ เรื่องราวดวงชะตาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับ ถ้าไปยุ่งท่านอยากให้เขารอดพ้นเนี่ย ให้เขามีความสุขเนี่ย นะผมแต่ตัวท่านกลับจนนะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวท่านก็ปิดหูปิดตา ปิดตาไม่รับรู้ ไม่เห็นผีไม่เห็นวิญญาณ ไม่เห็นเรื่องราวต่างๆเร้นลับ ไม่เห็นเรื่องราวอนาคต ไม่บอกกล่าวกับใครใดทั้งสิ้น นะครับผมมันเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งที่บ่งบอกถึงว่าดวงชะตาของท่านจะรวย ท่านเอาหรือไม่ครับเคยเจอมาคอมเมนต์บอกกล่าวกัน เพราะนั้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่ง The World ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค การส่งมอบดวงแก้วมณีจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านต่อเมื่อท่านไม่รับรู้สิ่งใด ถ้าท่านไปรับรู้ไปข้องเกี่ยวไปข้องแวะนะครับผมทำหน้าที่เป็นหมอดูทำหน้าที่เป็นหมอธรรม ครับผมแต่ว่าสิ่งต่างๆมันเข้ามาปิดกั้นท่าน ท่านจะไม่รวยครับ เพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวชาวราศีสิงห์ให้ยืนหยัดต่อสู้ด้วยตัวท่านเอง ถ้าท่านล้มครอบครัวพังหมดนะ นะถ้าท่านว่ายน้ำไม่เป็นว่ายน้ำไม่แข็งนะมีคนมาเกาะเกี่ยวท่านอยู่อาจจะพังได้ เพราะฉะนั้นท่านต้องว่ายให้ถึงฝั่งก่อนแล้วค่อยกลับมาช่วยเขา เพราะฉะนั้นอำนาจบุญบารมีวาสนาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรือง ตกตำแหน่ง The Fool มีคนประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เอาอกเอาใจท่านเป็นพิเศษมีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย แล้วผมทุกสิ่งทุกอย่างที่ใครเข้ามาพยายามดึง มาช่วยฉันหน่อยสิมาช่วยฉันหน่อยสิ ท่านแน่ใจเหรอเสียงนั้นใช่คนเหรอ นะผมเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว โลกนี้มันโหดร้าย เจ้ากรรมนายเวรตกตำแหน่ง Judgment นะผมเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม แปลงกายเป็นอสูรเป็นปีศาจเป็นมารร้าย นะผมเข้ามาข้าไม่ให้เอ็งรวยหรอก เอ็งอย่าฝันว่าเอ็งจะรวย <laughs> ฝัน นะผมคนแบบนี้มันมีในโลกนี้ ท่านเคยเจอหรือไม่ถ้าท่านเคยเจอท่านก็วิ่งหนีสิครับเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune ถ้าท่านได้ดีเจอดีท่านจะรวยถ้าท่านปิดหูปิดตาจะรวยแต่ถ้าท่านทำเป็นนะผมเจอเรื่องราวต่างๆและเข้าไปจัดหนักจัดเต็มท่านจะพังพินาศเพราะว่าปีศาจหมู่มารมันกลั่นแกล้งท่านนั่นเอง อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้ายดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ให้ก็จริงแต่ต้องเลือกไง นะผมไปให้ปีศาจไม่ได้นะให้กับคนประเภทพวกนี้มันแอบหัวเราะท่านอยู่นะ นะผมหัวเราะอยู่นะ นะผมเพราะฉะนั้นการต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทางด้านจิตใจสูงส่งมากว่าจะรวยหรือจะจนตรงนี้วัดกันตรงนี้เลย จิตใจของท่านตกต่ำย่ำแย่ แพ้เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆท่านก็จะไม่รวยครับ เพราะดวงจะรวยคนมันจะรวยมันจะเฮงนะ มันจะปังนะมันจะใจฮึกเหิมนะเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวครับเลขเสี่ยงนำโชคอาจจะมีโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาแต่มันปิดเอาไว้ท่านดูให้ดีนะครับจัดหนักจัดเต็มถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปให้ค่าครูทางช่องได้นะทางช่องจะได้ดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์มากๆนะครับ สวัสดีครับ
ดวงชะตาราศีสิงห์ประจำเดือน ราศีสิงห์ในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตดวงดาวส่งผลให้ชาวราศีสิงห์มีพลังและความมุ่งมั่นสูง โดยเฉพาะในด้านการงานและการเงิน ด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรผ่านตำแหน่ง ที่ส่งผลดีต่อหน้าที่การงาน ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพอย่างชัดเจน ผู้ที่ทำงานประจำจะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชามีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ ที่จะแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่คนที่กำลังมองหางานใหม่ จะพบโอกาสที่น่าสนใจ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการตลาด หรือธุรกิจระหว่างประเทศ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสขยายกิจการหรือเริ่มโครงการใหม่ ที่น่าตื่นเต้น การเจรจาต่อรองทางธุรกิจ จะประสบความสำเร็จแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนขนาดใหญ่ ควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจ ด้านการเงิน ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานที่ผ่านมารายได้พิเศษ อาจเข้ามาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือการถูกชักชวนให้ลงทุนในโครงการที่มีความเสี่ยงสูง การค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้จะมียอดขายที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวกับความงามสุขภาพหรือเทคโนโลยีการทำการตลาดออนไลน์ จะได้ผลตอบรับที่ดีลูกค้าเก่าจะกลับมาซื้อซ้ำ และมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ ผ่านการแนะนำบอกต่อ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงปลายเดือนจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตอาจเกี่ยวข้องกับการย้ายที่อยู่การเปลี่ยนงาน หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตดวงดาวชี้แนะว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่ความก้าวหน้า ในระยะยาวแม้อาจรู้สึกไม่มั่นใจในตอนแรกแต่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับปีหน้า ความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานและคู่ค้าจะแน่นแฟ้นขึ้นมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรใหม่ ที่จะช่วยผลักดันความสำเร็จการเจรจาต่อรองต่างๆจะราบรื่นแต่ควรระมัดระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจเกิดความเข้าใจผิดได้ในช่วงกลางเดือน ข้อแนะนำพิเศษ หนึ่ง ควรวางแผนการเงินและการลงทุนอย่างรอบคอบ สอง ใส่ใจรายละเอียดในการทำงานและเอกสารสำคัญ สาม พัฒนาทักษะใหม่ๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยี สี่ รักษาสมดุลระหว่างการทำงานและการพักผ่อน ห้า สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ทางธุรกิจ สีมงคล น้ำเงิน ทอง เลขนำโชค หนึ่ง สี่ เก้า วันที่ดีที่สุด อังคาร พฤหัสบดี การเตรียมพร้อมรับมือความท้าทาย แม้ดวงโดยรวมจะอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ชาวราศีสิงห์ควรเตรียมพร้อมรับมือกับความเครียดที่อาจเกิดขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงต่างๆ การดูแลสุขภาพกายและใจเป็นสิ่งสำคัญ ควรหาเวลาออกกำลังกายและพักผ่อนให้เพียงพอ โอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ การลงทุนในธุรกิจออนไลน์ การขยายฐานลูกค้าไปยังต่างประเทศ การพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือบริการใหม่ การร่วมทุนกับพันธมิตรทางธุรกิจ การวางแผนระยะยาว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการวางแผนเป้าหมายระยะยาว ทั้งในด้านการเงิน และการพัฒนาอาชีพ ควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวน และปรับปรุงแผนธุรกิจ รวมถึงการวางกลยุทธ์สำหรับปีหน้า สรุป เดือนเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการเติบโตสำหรับชาวราศีสิงห์ความสำเร็จจะเกิดขึ้นจากความมุ่งมั่นและการตัดสินใจที่รอบคอบการเปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ ในระยะยาว ชาวราศีสิงห์จะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตในหลายด้านของชีวิต โดยเฉพาะเรื่องความรักที่จะมีพัฒนาการอย่างน่าสนใจ สำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นผ่านการเผชิญความท้าทายร่วมกันแม้อาจมีความเห็นต่างในบางเรื่องแต่จะสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการสื่อสารที่จริงใจ และเปิดเผยจะช่วยสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นคู่รักหลายคู่อาจได้วางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนในทรัพย์สินช่วงกลางเดือนเป็นจังหวะที่เหมาะสมในการพูดคุยเรื่องสำคัญกับคนรัก ส่วนชาวราศีสิงห์ที่โสดดวงความรักส่องสว่างเป็นพิเศษ ในเดือนนี้โอกาสพบเจอคนถูกใจมีสูง โดยเฉพาะจากการแนะนำของเพื่อนหรือในงานสังคมผู้ที่เพิ่งผ่านความผิดหวังมาจะได้พบคนที่เข้าใจและเยียวยาหัวใจอย่างไรก็ตามควรใช้เวลาทำความรู้จักอีกฝ่ายอย่างค่อยเป็นค่อยไปไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจเพราะอาจมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าหนึ่ง การงานของชาวราศีสิงห์จะมีความก้าวหน้ามีโอกาสได้รับมอบหมายโครงการสำคัญหรือได้รับการเลื่อนตำแหน่งความสามารถในการจัดการงานและภาวะผู้นำของคุณจะโดดเด่น ทำให้ได้รับการยอมรับจากผู้ร่วมงานและผู้บังคับบัญชาด้านการเงินแม้จะมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาลแต่ก็จะมีโชคลาภหรือรายได้พิเศษเข้ามาช่วยเสริม สุขภาพโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ควรระวังความเครียดสะสม จากการทำงานหนักการพักผ่อน ให้เพียงพอและการออกกำลังกายสม่ำเสมอจะช่วยรักษาสมดุลของร่างกายและจิตใจควรหาเวลาทำ กิจกรรมผ่อนคลายกับครอบครัวหรือเพื่อนฝูง โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ ในการพัฒนาความสัมพันธ์สร้างความก้าวหน้าในหน้าที่การงานและดูแลตัวเอง ให้มีความสุขทั้งกายและใจการเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ พร้อมกับรักษาความมั่นคงในสิ่งที่มีอยู่จะนำมาซึ่งความสำเร็จและความสุขในชีวิต